ครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกท่านนั้นได้รับรู้ของการทำธุรกิจใดหรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เราจะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จได้นั้นจะทำอย่างไร ข้อที่หนึ่งเลย ดูครับความเชื่อถือของผู้บริหาร ว่าผู้บริหารของเรานี้มีความชัดเจน ผู้บริหารของเรานะครับมีมาตรฐานแค่ไหนผู้บริหารของเราเนี่ยครับเป็นมืออาชีพแค่ไหนอยากให้ท่านดูว่า ผู้บริหารของท่านที่ทำด้วยนั้นแต่ละบริษัทแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรนะครับและข้อที่สองคือเชื่อในบริษัทครับ เพราะอะไรครับบริษัทที่เราทำนั้นมีความชัดเจนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่มีสินค้ามาตรฐานหรือไม่เห็นไหมครับว่าเราต้องดูให้ครบครันครับและอีกสิ่งหนึ่งคือ เราต้องเชื่อตัวเองครับ เชื่อตัวเองว่าเรานั้นนะครับทำได้แน่นอนตัวเราเองเป็นตัวที่เราต้องขับเคลื่อนในการทำงานในทุกเรื่องตัวเราเองนะครับที่จะพาพวกเราสำเร็จได้ ถ้าพวกเราเองไม่มีความเชื่อในตัวเองท่านเจอธุรกิจที่ไหนท่านก็ไม่สำเร็จนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะฝากทุกท่านครับสามเชื่อนี้นะครับแล้วทุกท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันครับผมต่อพงศ์สุขประเสริฐครับผม